รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ระดมเครื่องสูบน้ำระบายน้ำค้างทุ่งพร้อมปรับปรุงคุณภาพน้ำที่จังหวัดสุพรรณบุรี นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานการปลูกต้นไม้และปล่อยคาราวานช่วยน้ำท่วมโดยการสูบน้ำจากทุ่งและปรับปรุงคุณภาพน้ำในพื้นที่ภาคตะวันตกที่บริเวณลานอุทยานมังกรสวรรค์ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งได้รับการสนับสนุนเครื่องสูบน้ำจากกรมชลประทานกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรมทรัพยากรน้ำเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมที่กำลังได้รับความเดือดร้อนในหลายพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณบุรีโดยมีนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยคณะผู้บริหารของกระทรวงและนายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมปล่อยขบวน โอกาสนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้กล่าวว่าทางกรมชลประทานได้เร่งดำเนินการผลักดันน้ำในแม่น้ำท่าจีนเข้าสู่แม่น้ำแม่กลองเพื่อเร่งระบายน้ำออกสู่ทะเลอ่าวไทยรวมทั้งหน่วยงานในจังหวัดได้สนธิกำลังร่วมกับทางปภ.ฝ่ายปกครองเร่งแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในชุมชนโดยการสูบน้ำที่ท่วมขังระบายลงสู่แม่น้ำท่าจีนเพื่อลดการเกิดน้ำเน่าเสียโดยคาดว่าการดำเนินการครั้งนี้จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนสร้างขวัญและกำลังใจให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีต่อไป